สวัสดีครับ กับผมป๋าเหน่งซัดเต็มข้อขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่แมตช์จำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นัดที่ สิบสอง จากเกม อี เอ เอฟ ซี ยี่สิบหก ครับ ระหว่าง วูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์เปิดสนาม มอริสนิวส์ ต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซ คู่นี้แข่งจริงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเวลา สี่ทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทยรับชมได้ทางโมโนแม็กครับผม วูล์ฟแฮมป์ตันแข่ง สิบเอ็ด นัดมี สอง แต้มรั้งอันดับที่ ยี่สิบ หรืออันดับสุดท้ายของตารางครับ โอ้โห เสี่ยงสิตกชั้นสูงครับ หานัดหลังสุดพวกเขาบอชนะไผเลยครับ เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ สี่ นัดครับผม คริสตัลพาเลซ แข่ง สิบเอ็ด นัดมี สิบเจ็ด แต้มรั้งอันดับที่ สิบ ของตาราง หานัดหลังสุดแพ้ สอง เสมอ สอง ชนะ หนึ่ง นัดครับผม
Thanks. Good game. Thanks. Cheers.
เอาละครับวูล์ฟแฮมป์ตันมาในชุดสีเหลืองครับผม ชุดเก่งของพวกเขาเลยครับ แล้วก็คริสตัลพาเลซมาในชุดสีแดงน้ำเงิน แล้วก็ขาวนะครับ กางเกงสีน้ำเงินครับผม ชุดเก่งของพวกเขาคือกันครับผม เอาละครับ กรรมการเป่านกหวีดเริ่มเคลียร์ครับคริสตัลพาเลซ บุกจากขวามาซ้ายครับได้เคลียร์ก่อนครับ แล้วก็วูล์ฟแฮมป์ตัน บุกจากซ้ายมาขวาครับผม ติดอันเดมาที่โกเมสบูเอโนล็อกออกไปให้ชานโอ้โหลูกนี้มุ่นย้อนมาสกัดแต่ยังเข้าทางของวูฟครับ ไปที่บูเอโน คืนเลยครับให้ตอติ มาที่บูเอโนเข้ากลางมาเลยให้โกเมส โกเมสให้อันเดโอ้โหอันเดโดนวอตันสไลด์ลูกนี้สไลด์แห้งครับแต่ กรรมการเบาๆครับเลนบอลชชูอามาที่เบลกาดตบมาให้อันเดพลิกลูกนี้ติดวอตันครับแหซ่าบอมยาวขึ้นมาเลยครับ เคนชี่มงออกไปครับเมื่อกี้นี้บูเอโนมาที่ชานครับหวังฮีชาน โกเมส ไปบูเอโนบูเอโนแม่สีส่งให้มูลูกนี้ ออกครับแม่ขอโทษเลยครับ โอลิเวอร์การ์เนอร์ครับเฮดโค้ชของคริสตัลพาเลซครับผม ระบบหลังสามของเขานี่แข็งแกร่งครับคริสตัลพาเลซ ลมทีมใหญ่ยังลิเวอร์พูลมาแล้วครับมงเช็ดครับมิเชล โอ้โหว่าตันมาตัดบอลจากโกเมสดื้อๆเลยครับส่งทะลุช่องมาแม่ ติดเคนชีครับ มาที่เบลกาดออกมาให้ชาชูอา โอ้โหอันเดซับขาหลอกลูกนี้ส่งขึ้นให้ชาชูอาครับชาชูอาลากมาครับตบกลับมาติดมิเชลครับผม ริชาร์ดออกมาคามาดาคือริชาร์ดครับเข่ากลางไปให้เลอร์มาครับ มาที่วอตัน วอตันฮาซ่าเลอร์มามาให้คามาดาครับคามาดาเข่ากลางให้มาเตต้าตรงนี้หยอดออกมากราบซ้ายนะมิเชลมิเชลลากเข้าไปลูกนี้เปิดออกมาลูกนี้แม่โกเมสมามงตัดไปได้ก่อนครับ บอลมากระทั่งอันเด อันเดขึ้นให้ บุเอโน มาที่เบลกาดครับลูกนี้เบลกาดลากเข้ามาให้ลาเซน ลาเซนเพิ่นส่งให้โกเมส โกเมสออกบอลมาให้ชูชูอามาที่ลาเซนทะลุช่องมาลูกนี้เบลกาดบังบอลแม่ริชาร์ดมาตัดไปดื้อๆเลยครับลูกนี้ แหมข้ามาดะมงกลับขึ้นเทวอตัน มาที่แหมบอลมันข้างโตครับ บอลมาเข้าท่าของวูฟครับ อยู่ที่บูเอโน บูเอโนล็อกไปล็อกมาติดซ่าครับผม คามาดะได้บอลเลี้ยงเข้ากลางมาให้ วอตันไปที่เลอมามาที่มาเตตาลูกนี้มาเตตายังไม่มีไฟแยงครับเลี้ยงไปเลี้ยงมาส่งติดชชูอา มาที่เบลกาดครับ เบลกาดเรียกไปเข้ากลางไปให้ชชูอาครับมาที่เลอเฟ่เอ้ย ลาเซนครับผมลาเซนออกขางมาให้เบลกาดเบลกาดตักลูกนี้แม่ติดครับ มาที่คามาดะมงไปให้มาเตตาครับมาเตตาออกมาให้ซา ซาเลียงไปเลียงมาทะลุช่องมาลูกนี้มาเตต้าตะบันเลยครับลูกนี้โอ้ยโอ้ย บอลเป็นประตูครับแม่น่าเสียดายครับโอกาสทองลูกนี้ มาเตต้าเฮ็ดเสียไปครับโอ้โห เกือบไปแล้วครับเจ้าบ้าน ซีเดเต้ขึ้นมาครับ จอห์นสโตน จอห์นสโตนเพิ่นบอมยาวขึ้นมาตรงนี้โอ้โหโดงครับคนข้างไก่แต่มูนยอดมามงตัดไปได้ บอลมาที่ซ่า เขากลางมาให้วอตันออกไปที่เริ่มมามาที่วอตัน ชิปออกมาที่กาบซ้ายให้มิเชล มิเชลเพิ่นดวลกันอยู่ครับล็อกออกมา ไขมาข้ามมาดาแหวกลูกนี้เปิดไปโอ้โหลูกนี้ได้มงครับแต่มาเป็นประตูครับแหมช่องฟิลิปมาเตต้าครับโอ้โหกาสองนะครับ บอกเป็นประตูครับ ซาสิเตะมุมครับลูกนี้ อิสเวลาซา บอกมูครับ เหมือนซ้อมเหมือนซ้อม เล่นสั่นครับมาคามาดะคืนไปซ่าครับซาเปิดปันเข้ามาลูกนี้เออตอนตีมงออกไปได้ครับผม บอลมาอยู่ที่ซาอยู่ให้แคนวอต แขนวอตเข้ามาให้ลากกัวโอ้โห เริ่มมาทรงพลาดครับลูกนี้บอมย่าออกมานะครับ บอลนี่โอ้โหลาเซนมงบอบบี้ไผ่มาบอลครับลากกัวได้บอลส่งให้วอตันเลยครับ ออกมาที่ซาซาตักออกไปซาขวาครับให้มุนยอดมุนยอดได้บอลเอาบอลลงลากโอ้โหทรงตัดเข้ามาแต่ว่า ก็โดนสกัดไปครับ บูเอโนออกมาให้ลาเส้นแต่ก็ติดครับมุนยอด เริ่มมา มาให้มาเตต้าลูกนี้เริ่มมาให้ ชิงครับโอ้โหลูกนี้เป็นประตูครับแหมวอตันโอ้โห โอ้ลูกนี้ทำชิงกันครับเขามายิงเลยครับวอตันอดัมวอตันครับ แหมเหตุประตูขึ้นน้ำให้ คริสตัลพาเลซไปหนึ่งศูนย์ครับ
Look at it again. You've got to say it's thoroughly deserved. They've been the better side of late, creating chances, and you just wondered when
นี่ครับชิงกัน
come.
มาที่ วอตันตะปันในขวาลูกนี้โอ้โหเบอร์ซิดลับเลยครับ จอห์นสโตน เออ ลูกนี้ชิงกันเขามางามครับ เอาแล้วสิได้เคลียร์ลูกเริ่มเล่นไหมครับวูฟ มาที่โกเมสครับนาทีที่สามสิบสองครับ เอาส่งติดเริ่มมาครับ วอตันให้มาเตต้า ออกไปที่มุนยอดมุนยอดกระชากเข้ามาครับ กระชากเข้ามาส่งให้มาเตต้าลูกนี้หักกลับมาโอ้โห มันหลายโพดครับ บอลมาที่บูเอโน
Built on here.
เปิดเจ้ามาลาเซนมงขึ้นโกเมส โกเมสออกมาลาเซน ลาเซนให้อันเด มาที่โกเมสครับ
Well, they
อันเดเปิดออกข้างขวามาติดดิชาร์ดครับ แต่อันเดยังเอาบอลไม่ได้โอ้โหเปิดหยอดเข้ามาลูกนี้แต่ก็ ออกครับ สิเป็นบอลทุ่มของคริสตัลพาเลซครับผม ทุ่มไปโอ้โหติดเบล กาดครับลูกนี้ ได้ทุ่มอีกเทื่อครับ คามาดะ ทุ่มไปให้วอตัน วอตันเข้ามาให้ลากัววอตันเล่นกันครับ คืนมาให้แฮนเดอร์สันแฮนเดอร์สันหวดเง่าขึ้นมานะครับ ยังมงได้ครับแต่ก็เข้าทางบูเอโนไปที่ชาญ ชาญล็อกไปล็อกมาส่งหามาให้อันเด อันเดกลับมาให้โกเมสมาที่อันเดโกเมสโอ้โหลาเส้นลูกนี้ได้ง่ายโอ้โห ลูกนี้ประตูปัดมาเตะทิมมาเลยครับ บอลมาเข้าทางมาเตต้ามาที่คามาดะ ไปที่วอตันครับวอตันให้มาเตต้าออกมาที่ซา ซาล็อก ดึงบอลกลับไปกลับมาให้มาเตต้าลูกนี้ติดโบเอโนครับ บอลยาวมา มงขึ้นแต่ก็วอตันมาตัดบอลไปเลยครับ วอตันส่งติดโกเมสโอ้โห เอาครับบอลมาอยู่ที่อันเดไปที่โกเมสชิปออกขวาซ้ายมาให้ แต่ก็ติดมูนยอดครับมูนยอดเอาบอลลงให้ซ่า มาที่มูนยอดโอ้โหลูกนี้ทรงพลาดครับ เขาทางโกเมสมาที่อันเดอันเดชิปออกขวามาเลยให้ เบลกาดเบลกาดเข้ากลางไปให้อันเดทิมมาโอ้โหลากหัวมาตัดไปเลยครับ กรรมการเป่าดวีดเบิดเวลาตรงนี้เลยครับโอ้โห คริสตัลพาเลซขึ้นนำวูฟแฮมป์ตันไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จากอดัมวอตันครับคนนี้นี่เองครับ
Really solid.
What was good.
เดี๋ยวมาเบิ่งเครื่องหลังครับว่าวูฟสิแก้เกมกันจังไดครับผม
Impact in the second half.
เอาละครับเครื่องหลังเริ่มต้นขึ้นแล้วครับกรรมการเป่านกหวีดครับ วูฟแฮมป์ตัน บุกจากขวาไปซ้ายครับลูกนี้ทักทายก่อนเลยครับบอมยาวไป มุนยอสเอาบอลมาทุ่มครับทุ่มขึ้นไปเลยให้แคนวอต ไปทีล่ากัว เริ่มมามุนยอดอีกเทือนึงครับไฮซ่า ซาล็อกไปล็อกมาบังบอลไว้ครับ โอ้โหบอลออกมาทีมุนยอดลูกนี้โอ้โหทะลุมาสองคนเลยครับมุนยอดสับขาหลอกลูกนี้เปิดปันออกไปถึงมิเชลมิเชลล็อกตัดเข้ามาให้เริ่มมาโอ้โห บุเอโนมาอ่านทางเก็บกินครับบอลบอมออกมา ลากัวเอาบอลเข้าไปไหมครับให้วอตันครับ มาที่เริ่มมาเริ่มมาล็อกไปล็อกมาให้วอตัน เขามาให้เริ่มมาเขากลางมาลูกนี้มาติตาพลิกลูกนี้โอ้โหบอลได้ยิงครับ บังบอลอ่านทางไว้ได้ครับผม งัดยาวมาเลยครับ บอลมาทางอันเดไปที่โกเมสมาที่ลาเซนครับลาเซนติดมูนยอดครับ เขามาให้มูนยอดอีกเทือนนึงครับข้ามาดะมาให้มาเตต้าล็อกลูกนี้แม่ เคนชีมา สกัดไปได้ครับ โกเมสเอาบอลลงให้ อันเด มาที่ เบลกาทะลุมาชชูอา ชูอาได้บอลตบกลับมาลูกนี้เปิดเร็วเลยครับมาที่โอ้โหวอตันมงขึ้นไงแอนเดอร์สันครับผม ริชาร์ด เข้ากลางมาซ่า วอตันเพิ่นเปิดยาวมามิเชลบอลลงงามครับ เปิดกลับคืนให้วอตัน มาทิซ่าเข้ากลางมาให้เลอมา ออกมาที่มุนยอด มุนยอดเข้ามาให้วอตันลูกนี้วอตันทะลุไปลูกนี้โอ้โหมาเตต้าได้ซองลูกนี้ซ้ำไปครับมาดาเป็นประตูครับโอ้โห โอ้โห แม่จังหวะแรกจอห์นสโตนปัดออกมาได้ครับแต่มาเข้าทางธรรมดาครับผม โอ้โหเรียบร้อยนะครับลูกนี้
As we
อืมได้ซ้ำครับกล้องมันเอ๋อครับ ภาพซาบ่ค่อยมีครับกล้องมันเอ๋อขออภัยด้วยครับ ตั้งแต่อัปเดตมาก็กล้องเอ๋อตลอดนะครับขออภัย โกเมสไทย อันเดเปิดซ้ายออกมาให้ หวังฮีชานครับไปให้โกเมสขึ้นเลยครับ เคนชี่ให้อันเดครับอันเดหยอดออกมาบุเอโน ชานติดครับแหมเอ้าส่งผิดอีกครับลูกนี้ ชาติให้โกเมสมาที่อันเดไปที่ชาติครับมาดิโอ้ยลาเส้นมันยิงแล้วลูกนี้เอาแล้วครับตามมาหนึ่งประตูต่อสองครับ ลาเส้นครับผม ยอเกนสตานลาเส้นครับผม อ่านมาถือขออภัยนะเธอโอ้โหบอลเสียบใต้คานเลยลูกนี้ จังหวะเดียวบอลจับครับลูกนี้ บอลเสียบใต้คานเบิร์ดซิดรับเลยครับแอนเดอร์สัน เอาครับตีไข่แตกตามมาครับ หนึ่งประตูต่อสองครับเจ้าบ้าน สีไดเคียเริ่มเล่นไหมครับคริสตัลพาเลซ มิเชลไฮเลอร์มา เลอร์มาหยอดออกขวามาครับมุนยอดเอาบอลลงครับลูกนี้ หมูยังบอลเติมครับ แต่ตรงกลางก็มีโตอยู่ครับ ล็อกไปล็อกมาโชว์ทักษะความผิวครับ จุดเซลเส้นแล้วแม่ตอนตีมาตัดไปเลยครับ โอ้โหคือคักแล้วบู ตีไข่แตกได้ครับลูกนี้ ยอเกนสแตนครับ ลาเซต สายข้ามาดะข้ามาดะลากไปติดเบลกาดครับผม เบลกาดออกบอลให้บูเอโนบูเอโนหยอดเข้ามาไม่แห่เริ่มมามงตัดไปได้แต่ยังเข้าทางโกเมสอยู่ ลาเส้น ออกไปชัวร์ มาที่วอตันครับลากเข้ามาตรงนี้ทะลุช่องไปมาถึง ยิงเลยครับมาเตต้าชนเสาลูกนี้โอ้โห แม่ โอ้โหน่าเสียดายครับแม่มันลูกนี้ อันเดมงขึ้นมาลาเส้น ลากกัววอตันมาเตต้ามาทีซ่าโอ้โหแต่กระติดโกเมสครับ บูเอโนเอาบอลออกมาให้เบลกาดแอน อันเดมาที่ลาเส้นเลียงวนมาส่งออกซ้ายมาบูเอโน บูเอโนคืนครับโกเมสเข้ามาโอ้โห ชาญครับ ใจข้อเพื่อนสีทรงให้มูครับลูกนี้ เกิดยังขึ้นครับเปลี่ยนตัวครับบูเอโนออกครับ มันนิชี่เข้ามา คามาดาออกครับแล้วก็ ปีโน่เข้ามาครับสำหรับคริสตัลพาเลซครับผม มูเนซี่เข้ามาแทนครับ มูนยอดส่งขึ้น เริ่มมามาให้ซ่า ซ่าไปที่วอตันครับ วอตันมาที่ซ่าติดลูกนี้โอ้โหแต่ยังได้บอลอยู่มาที่มาเตต้ามาเตต้าลงไปลงมาส่งออกขางไม่มุนยอดเข้ามามาเตต้าตบโอ้โหลูกนี้ติดครับ จอห์นสโตนไหลมาเลยครับ มูเนซี่โกเมส โกเมสเพิ่นล็อกลบไปได้ครับลูกนี้ออกซ้ายมาเลยครับ มูบอลเติมครับทรงขึ้น ต่อตีไปที่อันเด ให้หวังฮีชาดหวังฮีชาดล่องยิ่งไก่เบอร์โอ้โหแอนเดอร์สันยังบอลรับครับปัดลงมาไหนลากลัวบอลออกไปให้ริชาร์ดครับริชาร์ดมาที่เลอมาเลอมาหยอดออกซ้ายมาเลยครับให้มิเชล เอาบอลลงงามครับให้เจเรมี่ปีโนไปที่วอตันวอตันเข้ากลางมาลูกนี้ตามน้ำเลซ่าเป็นประตูครับผมโอ้โห โอ้ยลูกนี้งามคักครับโอ้โหยิงตามน้ำลูกนี้ โอ้โห อิสเมลาซาครับลูกนี้ โอ้โหเหตุประตูให้คริสตัลพาเลซขึ้นนำสามหนึ่งแล้วครับ นี่ครับการต่อบอลเข้ามาให้ซ่าซ่า นิ่งลูกนี้โอ้โหกึ่งยิ่งกึ่งดีดครับ ตามน้ำไปครับ เบิร์ดซิตครับเรียกจอห์นสโตนโอ้โหมันย่อยเข่าสามเหลี่ยมเลยครับ สามประตูตอนหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้วูฟสิเริ่มเคลียร์ครับ หวังฮีชานไปบูเอโนครับ บูเอโนเข้ามาหวังฮีชานมาที่เบลกาด เบลกาดเรียกตัดมาเขากลางให้หวังฮีชานซับขาลองดูดีเริ่มมามาตัดไปได้ วอตันเอาบอลออกมาให้เจเรมี่ปิโน ปีโนเรียกตัดมาออกบอลมาบอลดีพ่อครับโกเมสเอาบอลไปได้ครับผม บอลมาที่ ลาเซนไปที่เบลกาดเบลกาดสิงัดโหติดเริ่มมาครับ แคนวอตออกมาให้ มุนยอดมาที่ซ่าเล่นกับซ่าครับ ซ่าพลิกบอลส่งให้เลอมา ออกบอลมาที่ซ่าครับลูกนี้ซ่าล่อเติมครับมุนยอดเติมมาลูกนี้กระชากว่าโยนปั่นเข้ามาโอ้บูเอโนมงออกไปได้แต่ยังไม่พ้นครับยิงเลยโอ้โห อันเด อันเดมา ตัดบอลออกครับแหมเกือบไปอีกแล้วครับเปลี่ยนตัวสองตัวเลยครับตอนนี้ วูฟแฮมป์ตัน นี่ก็เปลี่ยนครับพาเลทหนึ่งโต เปิดยาวขึ้นไปแล้วซ่าลูกนี้ <laughs> บูเอโนมงตัดทีมออกไป บอลยังมาเข้าทางมุนยอดอยู่ มุนยอดลอกไปแล้วว่าตบกลับเข้ามาหวังฮีชาน ส่งผิดครับลูกนี้ มูเดสตี้ออกซ้ายมาให้เบลกาดเบลกาดลาก หยอดมาลูกดีมาถึงลาเซนครับโอ้โหลาเซนบอลลงง่ามครับล่อมูเติมมามาที่ เบลกาดแห่ทรง ผิดครับให้ฮิว ฮิวส่งให้ประตูเลยนี่ มาถึงฮิวครับไปที่เลอมา ออกมาที่ซ่าเขาให้เลอมาครับหยอดออกไปซ้าย ให้มิเชลมิเชลเขากลางมาให้ฮิว ฮิวให้ปีโน่โอ้โหปีโน่ทรงติดครับบอลมาอยู่ที่เบลกาดส่งเข้ามาให้ลาเซนลาเซนตบกลับมา มาที่ ล่าเส้นครับโยกออกซ้ายมาชาญชาญมงต่อแม่ สีไฮล่าเส้นแอนเดอร์สันมาตัดไปได้ครับบอล มาอยู่ที่ฮิว ฮิวเข้ากลางมาให้มาเตต้าออกไปเจเรมีปิโนปีโน่โอ้โหส่งกลับมาให้ เริ่มมามาที่มุนยอด เบิร์ดเวล่าครับทดเวลาสามนาทีเบิร์ดแล้วครับกรรมการเป่านกหวีดเบิร์ดเวลาตรงนี้เลยครับ โอ้โห พาเลทมาเอาสามแต้มไปได้ครับในแมตช์จำลองแมตช์นี้ครับเดี๋ยวเบิ่งมือจริงครับวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนสี่ทุ่มครับว่าสิเป็นจังไหนครับผม โอ้โหชนะไปสามประตูต่อหนึ่งครับหนึ่งประตูต่อสามครับสำหรับ คริสตัลพาเลซครับผม สุดท้ายนี่ครับว่าใจอย่างที่กับผมได้ว่าผิดไปหยาบคายฟังแล้วละค่ายหูครับรวมถึงอาซื้อนักเตะผิดกับผมขอกราบขอโทษแฟนบอลทั้งสองทีมนำเด้อก่อนสิจากกันไปเอื้อมนิ้วหน่อยมากดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำเด้อมือนี้ไปแล้วสวัสดีครับ